สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับในเดือนใหม่นะครับวันนี้วันที่2เดือน2นะครับผมนะก็เดือนแห่งความรักนะครับผมก็จะมามอบสิ่งดีๆให้ทุกคนนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลคู่ แมนยูไนเต็ดนะครับพบกับเซาแธมป์ตันนะครับผมนะเตะเวลา ตี 3:15 นะครับในอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวเข้าสู่กันเลยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแมนยูเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูใน5นัดหลังสุดนะครับนะ แมนยูนะครับทำได้1 2 3 4 5 6ทำได้6ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับนะ โอเค6แล้วก็ฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับทำได้1 2 3 4ทำได้4ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับนะ โอเคครับต่อไป เป็นอันดับกับคะแนนนะครับนะ แมนยูนะครับอยู่อันดับที่2นะครับนะคะแนน41นะครับอันดับ2คะแนน41ครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับอันดับ11นะครับคะแนน29นะครับอันดับ11คะแนน29นะครับ โอเคครับ เราก็กรอกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปดูราคากันนะครับนะสำหรับราคานะครับก็จะอ้างอิงนะครับผมจากที่ที่หนึ่งนะครับผมนะราคาก็เปิดมานะครับแมนยูต่อที่ ลูกควบครึ่งนะครับผมนะ 1.1.5 ลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำ3ลูกนะครับผมนะโอเค1ลูกควบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำ3ลูกนะครับทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับแล้วก็ต่อรองลูกควบลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็สูงต่ำ3ลูกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้ กันเลยนะครับนะ สำหรับผลการวิเคราะห์คำนวณออกมาแล้วนะครับนะสูตรก็จะบอกว่าสกอร์สูงนะครับมีอยู่ 70% นะครับส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับผมแมนยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสชนะอยู่ 51% นะครับแล้วก็ทีมเยือนมีอยู่ 36% นะครับผมนะสูงต่ำก็สูตรให้เล่นแนะนำสูงแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมจากสถิติแล้วในแมตช์ล่าสุดนะครับในบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแมนยูก็ชนะไปได้3-2นะครับส่วนมากจะออกค่อนข้างที่จะออกเสมอกันนะครับผมนะก็เสมอแล้วก็ออกสูงด้วยนะครับนะ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับคู่นี้แล้วนะครับนะผมก็จะแนะนำให้เล่นไปที่สูงดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้เล่นไปที่สูงนะครับสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับสำหรับผมแนะนำนะครับใครจะ วาดยังไงก็ตามแต่แล้วแต่ท่านเลยนะครับนะก็ใส่ตามแบบของท่านได้นะครับอันนี้ผมแนะนำในแบบของผมนะครับนะโอเค ส่วนเต็งนะครับผมก็จะแนะนำให้เล่นไปที่เจ้าบ้านนั่นแหละครับนะแมนยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 51% นะครับ หลักๆแล้วก็เน้นไปที่สูงมากกว่านะครับสูงแรกสูงเต็มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะก็โอเคครับสำหรับคู่นี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะโอเคสวัสดีครับ